นึกว่าทองคำฝังอยู่ ชายขุดเจอหินก้อนโต ขณะเดินสำรวจอุทยานออสเตรเลียเลยเก็บไว้นาน 10 ปี เพิ่งรู้ความจริงเป็นของหายาก ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ซึ่งเขาได้รายงานเรื่องราวของชายที่ใช้เครื่องตรวจจับโลหะ ขุดเจอหินสีแดงปนเหลืองที่หนักผิดปกติฝังอยู่ในดิน ขณะเดินสำรวจในอุทยานภูมิภาคแมรี่โบโรใกล้เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย เก็บไว้นานกว่า 10 ปี เพิ่งรู้ว่าเป็นอุกกาบาตหายาก มูลค่าสูงกว่าทองคำหลายเท่า เดวิดโฮขุดเจอก้อนหินหนักผิดปกติฝังอยู่ในดินเหนียว จากนั้นจึงเอากลับมาที่บ้าน และพยายามทุกวิถีทางเพื่อผ่าออก เพราะมั่นใจว่าข้างในต้องมีทองคำฝังอยู่ เนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเป็นเขตเหมืองทองคำที่เคยรุ่งเรืองในยุคตื่นทองศตวรรษที่ 19 โฮใช้ทั้งเลื่อยหิน เครื่องเจีย สว่านรวมถึงกรดกัด และแม้แต่ค้อนปอนหนักๆ แต่ก็ไม่สามารถทำให้หินแตกได้เลย จึงนำมันไปที่พิพิธภัณฑ์เมลเบิร์นเพื่อตรวจสอบ ก่อนพบว่าหินดังกล่าวคือ อุกกาบาตหายาก นักธรณีวิทยาอธิบายว่า ถ้าเป็นหินบนโลกจริงๆ มันจะไม่หนักขนาดนี้ โดยเขาตรวจหินหลายพันก้อนจากประชาชน แต่มีเพียง2ก้อนเท่านั้นที่เป็นอุกกาบาตจริงๆ และก้อนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ผลการศึกษาอุกกาบาตอายุ 4.6 พันล้านปีก้อนนี้ โดยตั้งชื่อว่าเมรี่โบโร มีน้ำหนักกว่า 17 กิโลกรัม แม้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่อาจระบุที่มาที่แท้จริงของอุกกาบาตดังกล่าวได้ แต่คาดว่ามันน่าจะมาจากแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี ก่อนถูกแรงกระแทกจากการชนกันของวัตถุในอวกาศดีดออกจากวงโคจร และตกลงสู่โลก นักธรณีวิทยาอธิบายเพิ่มเติมว่าอุกกาบาตนี้คือวิธีสำรวจอวกาศที่ประหยัดที่สุด พวกมันพาเราย้อนเวลากลับไปดูอายุการก่อตัว และองค์ประกอบของระบบสุริยะรวมถึงโลกของเราด้วย บางก้อนยังมีผงดาวเก่ากว่าระบบสุริยะ และบางชนิดมีโมเลกุลอินทรีย์ที่เป็นส่วนประกอบของกำเนิดสิ่งมีชีวิต ขณะที่นักวิจัยชี้ว่าอุกกาบาตก้อนนี้หายากกว่าทองคำหลายเท่า และมีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์สูง มันเป็นอุกกาบาตเพียงก้อนที่ 17 ที่พบในรัฐวิกตอเรีย และเป็นก้อนใหญ่อันดับ 2 รองจากก้อนหนัก 55 กิโลกรัม ที่พบในปี 2003 ในปี 2004 งานวิจัยใหม่ยังสามารถเชื่อมโยงต้นกำเนิดของอุกกาบาตกว่า 90% เข้ากับแหล่งกำเนิดในระบบสุริยะได้อย่างแม่นยำเป็นครั้งแรกอีกด้วยทั้งนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการลองสำรวจส่วนหลังบ้านของคุณ เพราะก้อนหินหนักผิดปกติ อาจจะเป็นเหมือนทองคำจากอวกาศก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ